คนเกิดปีนักษัตริย์ขาลปีเสือ พลังธาตุไม้ เดือนมีนาคมเป็นเดือนเถาะพลังไม้ธาตุไฟ พลังธาตุของเดือนสร้างโอกาสให้กับคนปีเสือ ส่งผลให้คนปีเสือมีโอกาสที่ดีในเรื่องงาน ได้แสดงฝีมือจนมีงานเข้ามามากขึ้น ทั้งงานหลักและงานพิเศษ คนปีเสือมีโอกาสได้เข้าสังคม พบปะผู้คนหลากหลาย ได้สร้าง connection ใหม่ๆ ในเดือนมีนาคมนี้ คนปีเสือต้องหนักแน่น อย่าใช้อารมณ์ คิดให้มากกว่าพูด ควรหาข้อมูลหรือควรฟังความให้รอบด้านก่อนการตัดสินใจ คนปีเสือควรหาเวลาพักผ่อน จากเรื่องเครียดหรือผ่อนคลายบ้าง ด้วยการทำกิจกรรมที่ตนชื่นชอบบ้าง ด้านการงาน มีงานเข้ามาให้ดูแลมากขึ้น หากค้าขายระวังความผิดพลาดในการจัดส่ง ต้องคอยดูแลลูกน้องและลูกค้าให้มากขึ้น ด้านการเงิน มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้านความรักราบรื่นเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพให้ระวังนะครับ มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีเสือ สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ จะช่วยเสริมพลังธาตุในพื้นดวง และลดทอนพลังธาตุของเดือนทำให้คนปีเสือมีความสะดวกและราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ